มาไปเข้าป่าเพิ่นว่าบ่แม่นไปถางป่า ป่าเพิ่นเป็นจั่งใด ป่าเล็บแมวพี่น้องบ่ได้มาถางจักเทื่อจนว่าต้นเพิ่นใหญ่ เอาเข้าไป ถ้าต้นน้อยน้อยนี่ถ้ามาสับสับทุก ทุกปีทุกปีเพิ่นก็สิต้นบ่ใหญ่ดอกต้นนิดนิดน้อยน้อยเนาะก็สามารถถ้าฝนตกมาก็สามารถจะดึงจะถอน จะเอาจอบเอาหยังสับออกได้ นี่จักปีแล้วบ่รู้เพิ่นว่า จนว่าต้นเพิ่นใหญ่เป็นเครือส่ำแขนพี้ก็มี บ่ได้เอามีดมาเดะมื้อนี้บัดทีนี้ว่าจะมาปลูกป่ามาปลูกยูคาบัดทีนี้มาปลูกไม้แล้วก็เลย จะถางออกเพราะว่าบ่ทันได้รู้เขตแดนเจ้าของอยู่พี่น้อง แมงมี่แมงมี่ <laughs> แมงมี่แมงมี่แมงมี่ตอมอยู่ตามทุ่งนาหลายพี่น้องเป็นแมงมี่แมงมิมจั่งซี้เนาะหลายเพราะว่าอยู่ทุ่งนาเงียบสงัดแล้วนะคะ เพราะว่าที่พื้นที่ใกล้เคียงเพิ่นก็จะมีการเกษตรเกี่ยวกับการสีข้าวบ้างทรายการมีฟาร์มเลี้ยงวัวมีสวนวัวเต็มไปเบิดก็มานั่งเล่นนั่งพักนั่งเซาอยู่นี่บ่ย้านดอกพี่น้องเพราะว่าใกล้ใกล้กันนี่เพิ่นก็ออกมาอยู่ทุ่งนากันหลายแล้วเนาะพี่น้องก็มาอยู่กันหลายเยอะแยะค่ะแล้วก็จะมีสวนหญ้าแล้วก็ฟาร์มวัวแล้วก็มีบ้านคอกหมูคอกสุกรอยู่ใกล้ใกล้กันก็สามารถจะมองบ่เห็นเดะสมัยนั้นนะสมัยเก่าเก่าน่ะมองทะลุไปพู้นไปถึงบ้านเจ้าของเลยสมัยนั้นเป็นธรรมชาติเพิ่นปลูกต้นไม้สูงเพิ่นจะปล่อยพื้นที่โล่งเพิ่นก็จะบ่มีการไอ้ล้อมกั้นแดนคั่นแดนเนาะแต่ว่าก็มีเสาโฉนดอยู่แต่สมัยนั้นบ่ได้ล้อมพี่น้องปล่อยเลยมองเห็นกันหมดแล่นติ้วๆๆๆแป๊บเดียวถึงบ้านประมาณห้านาทีแต่สมัยนี้ต้องเดินตามถนนอย่างเดียวเพราะว่าเพิ่นล้อมรั้วเนาะบ้านนั้นก็ล้อมบ้านนี้ก็ล้อมเพิ่นก็ทำเป็นคันแดนก็ก็เลยกลายเป็นพื้นที่ไกลสมัยเก่าบ่ไกลวิ่งแป๊บเดียวถึงแป๊บเดียวเวลาตอนต้อนงัวมานาจั่งซี้ก็ปล่อยเพิ่นก็แล่นมาเลยแป๊บหนึ่งถึงนาเจ้าของเพิ่นเคยกินหญ้าอยู่หม้องใดเพิ่นก็มาหม้องนั้นแต่สมัยนี้ต้องอ้อมค่ะไล่ตามถนนใหญ่อ้อมมาอ้อมอ้อมอ้อมเข้าพื้นที่สวนโอ๊ยยุงยุงยุงบ่เว้าหลายแล้วพี่น้องปะออกไปทำงานดีกว่าไปด้วยกันเลยจ้าโอ้บ่มีเสียมดอกพี่น้องถางหาคันแดนหาเสาโฉนดก่อนบ่เห็นเสาโฉนดโดนแล้วสิปลูกต้นไม้ก็เลยบ่รู้ว่าสิปลูกตรงใดมันสิถูกพื้นที่เพิ่นบ่จั่งซี้ต้องมาถางหาพู้นน่ะเอออุ้ยเครือใหญ่ เออ โอ้ยบ่ได้ดอกนี่ โอ้ได้อยู่ บ่ได้เอามีดมานำ ต้องใช้มีด มีใส่บูทมาอยู่เอา ถางไปก่อน ก็จะมีสาบเสือเนาะ ต้นสาบเสือ ถ้าถางทุกปีเพิ่นก็สิบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง นี่บ่ได้มาถางจักเทื่อ เออ ไป ลุยลุย ต่อไปก็ ค่อยๆมาถางเอา ถางทุกปีก็จะบ่รกดอก คอกงัวพี่น้อง เพิ่นเอางัวไว้ ในพื้นที่ใกล้กัน ได้ละหาเสาสูง บ่ถึง บ่ได้อันนั้นเนาะ บ่ได้เอามีดมานำ เอือ เอือ อืม ได้บ่น้อ มาป่ามาทางนี่ มาสวนนี่ ต้องตีติดมีดมานำเนาะ ต้องเอามีดมา ต้องเอาขวานมาสิ ตลอดเลยเดะ ถ้าเป็นเกษตรกร เอามาตลอด วันนี้ก็เลยลืม ได้ ได้จอบกับเสียม มาแล้ว ลืมมีดซ้ำ บ่รู้ว่า คิดว่าสิได้มาถาง ว่าสิมาปลูกอย่างเดียว คันได้มาแล้วก็เลย ถางซะ เดี๋ยว ต้นใหญ่แรง หักได้บ่นี่โอ้หนาม ต้นนี้ก็บ่ได้มาเอาออก ปกติต้อง ต้นตาลเนี่ยต้องมาตกแต่ง ตัวนี้ปล่อยให้เป็นธรรมชาติเลย รกเกิน เอาเสาสูงบ่ทันสูงอยู่ โอ้ คาดว่ามันจะอยู่แถวนี้ล่ะ เพราะครึ่งมาจากคุณแล้ว เออ เออ เอ อืม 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 โอ้ เก็บพลังงาน เออ อย่าเฮ็ดหยังหลาย ขุดรากขุดโคนนำ โอ้ พลังงานหลาย เสียพลังงานเยอะ กินยาชูกำลังอยู่พี่น้อง อืม ได้หลาย ได้หลายเติบ ระวังไม้ข้างตาพุ่นน่ะ ของคือของเก่า ของเก่า ต้นยูคาเก่าพี่น้อง เอาไปไว้ดังไฟ โอ้ยหนูก็บ่ดัง เฮ็ดจั่งซี้ยาย แต่ได้หนิ คือบ่เห็นคัก ต้องเอามีดมา จ้ะ ห้องปลวกกินแล้วแม่ กินแล้วบ่ น้องเอามีดมา บ่เห็นจ้ะ บ่เห็น จักเห็นแค่ใดดอก ที่เจ้าผาทางหาจนน่ะ ต้องเอามีดมา เป็นอิหยัง เป็นเล็บแมว หนามเล็บแมวหลายนะ หนามเล็บแมวหลายแท้ ต้องเอามีดมา ฟัน บ่เห็น บ่เห็น เออ บ่เห็น บ่เห น ค่อยๆถางออก เฮ็ดแปลน ต้นใหญ่ใหญ่ ต้นบักใหญ่ ถางมันน้อย จั่งเอามีดมาพี่น้อง สำเร็จแล้ว ได้แค่นี้ก็ดีแล้วล่ะ ว้าย สู้ๆ ปะ บัวผันสิไปสวน ไปปลูกต้นไม้ ไปปลูกต้นไม้ ไป รถเข็น รถเข็น รถเข็นใส่หยังมา ใส่ต้นไม้มา เอามาปลูก ก็เลยถาง ก็เลยถางออก ป่าไม้ออกแหน่ ที่เพิ่นปลูกมาใหม่ใหม่ ต้นตู้ผัก ผักตู้ขิวกับไอ้สาบเขือต้นน้อยน้อย พี่น้องเพิ่นมาแหน่เนาะ ก็ได้หลายอยู่ นี่ก็ปลูกขึ้นมาใหม่ ปลูกขึ้นมาใหม่ก็มาค่อยทยอยถอนออก ถ้าต้นใหญ่แล้วรกคักเดะนี่ ดูแลบ่ได้ ถอนบ่ขึ้นพร้อมนี่ ก็สิเป็นต้นใหญ่ นี่ เป็นพื้นดินเนาะ วัชพืชก็ขึ้นหลาย ขึ้นเรื่อยเรื่อย ถ้าพี่น้องผู้ใดเพิ่นเป็นเกษตรกรตัวจริง พื้นที่สวนพื้นที่นาเพิ่นนี่ บ่ได้ให้ โอ้ย มองขึ้นฟ้าก่อนน่ะ ใต้ต้นอันนั้นแหม ใต้ต้นตาล เผื่อต้นตาล เผื่อลูกตาลหล่นตุ๊บลงมาเนาะ ก็เจ็บบาดแล้ว บาดเจ็บแล้ว ไปสิเอาต้นไม้มาปลูกค่ะ หาของกินบ่ทันพอ ทางนั้นเห็นแล้ว ไปถางหาจนว่าลึกว่าซั้น ฮอดเหี่ยแตกเหี่ยแตน ตัวนี้ก็สิปลูกได้ เป็นระยะระยะ ปลูกไปเลย บ่จำเป็นจะต้องเฮ็ดเป็นพื้นที่นั่นดอก บ่จำเป็นจะต้องเป็น ได้ให้เพิ่นเกิดอีกเด้ต้นน้อย ตัวนี้ต้นตาล ว่าเพิ่นต้นงามเลยเอามาปลูก หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้า สิบต้น พู้น ขุดหลุมก่อน ปลูกกกยูคาพี่น้อง เอาไปสิบห้านาที เอามาจากห้าสิบต้นนี่ละ จักสิปลูกได้จักต้น ปลูกต้นพืช อึบ ไม่สิปลูกหลุมละสองต้น มาลองปลูก แกะถุงออกก่อน ย่านเบ้าเพิ่นแตกอยู่ เอาดินทรายบ้านเราปลูก นี่เบ้าปลูกง่ายง่ายเนาะ ปลูกต้นยูคา โอ้ สมัยนั้นก็แม่นปลูกเด้ เพิ่นค่อยได้อยู่ปานนี้ อยู่ประมาณเท่าใดล่ะ ปลูกตั้งแต่พู้นน่ะ แต่อายุ แม่เพิ่นจ้างให้ปลูกทุกมื้อ เลิกเรียนมามาปลูกเดะ จั่งค่อยนาเราจั่งค่อยมีต้นยูคาต้น บ่แม่นหัวแต่ปลูกเดะพี่น้อง ปลูกแต่สมัยแต่เก่าพู้นน่ะ ปลูกแต่โดนโดนพู้น พากันชำ เอาเม็ดมาชำแล้วก็ปลูกเป็นร้อยร้อยต้นไปพี่น้อง บ่แม่นว่าสิมีลมพัดมา มาเกิดเองเดะ แล้วทีนี้ก็มาตัดต่อ มาตัดแล้วเพิ่นก็แพร่หลายบัดทีนี้ นี่แหละ นี่ถุงพลาสติก เก็บไว้ถ้าไปเผา แม่ โอ้โอ้โอ้ เบ้าแตก สองสาม อืม โอ้โอ้ ดินงามงามดินดงจ้ะ ดิน ทราย ติดติดเด้อ ซ่อมแซม ตรงนี้บ่มี พู้น ทางพู้น ตัวนั้นก็ปลูกช่วง ช่วงก่อนที่ ก่อนที่จะลงกรุงเทพ ตัวนั้นเป็นพื้นที่สวนนี่ ปลูกบ่หลาย ตอนนั้นบ่ทันได้แบ่งโฉนดจ้ะ พื้นที่ปลูกอย่างเดียว ของไผบ่เกี่ยว ปลูกอย่างเดียว อืม ติดดีอยู่ จักดอก ปลูกเลย ตัวนั้นก็ปลูกเลยบัดนี้ บ่ทันได้ฉีดกันแดงบัดทีนี้ พากันมากันแดง เอาไว้กับเขาพี่น้อง พื้นที่รกรกนี่ล่ะ ปลูกไปเลย ปลูกไป ซ้ำซับไปเลย บ่เอาสวยงาม เอาติดอย่างเดียว อึบ ปลูกขาแล้วเนาะ บ่ได้เอาสวยงามอย่างเดียว เอาติดอย่างเดียว หาที่สวนอีก ได้บ่ โอ้ หักสิน้อ ปลูกป่าวันละนิดเนาะ โอ้ เพิ่นมีรากอยู่เด้อ ว่าแม่นของอันนี้เด้อ ถ้าบ่มีก็ซื้อเพิ่นเด้อพี่น้อง ต้นละสองบาท ต้นละบาท ซื้อมาปลูก ปีหน้าสิได้ชำดอก ปีหน้าสิเอาเม็ดขึ้นมา เอาเม็ดขึ้นมา ต้นสวยสวยนี่ก็เหลือไว้ ถ้าเลื่อยไม้สร้างบ้าน ก็ได้สร้างอยู่เดะ พากันปลูกก่อนจั่งค่อยลงกรุงเทพสมัยวัยรุ่น สมัยเป็นสาววัยรุ่น ปลูกต้นยูคาไว้แล้ว เวลาวันหยุดเรียนมหาลัยหรือทำงานอยู่กรุงเทพ ก็ขี่รถทัวร์มาเดะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันนักขัตฤกษ์จั่งซี้ ขี่รถทัวร์มา มาปลูกไม้ มาปลูกป่า ในพื้นที่สวนเจ้าของ พ่อแม่หรือพี่น้องเพิ่นเพาะชำไว้ให้ซื้อเอา ซื้อเอาแล้วก็มาปลูกลงพื้นที่เจ้าของบ่ต้องซ้ำ เพาะขยายพันธุ์เรื่อยๆก็ได้เป็นพื้นที่สวนเจ้าของ สวนเราก็จะมี เห็ดยูคา เห็ดยูคาบุญมองไป พี่น้องเฮ็ดหยังอยู่คันคูบ่บ่รู้ เก็บเห็ดมั้งเนาะ เก็บเห็ดแต่ซ้ำสิเกี่ยวหญ้า ดูเพิ่นสิมีเครือดอก สงสัยเพิ่นมาเอาเครือไม้ไปให้งัว พี่น้องสิรู้ว่า เพิ่นสิเอาเครือไม้ถอนเอาเครือไม้เครือหญ้านี่นะให้งัวดีอยู่ เพิ่นดูแล พู้นทางพู้นเพิ่นเลี้ยงงัวพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงงัวลงไปพู้นเป็นสวนเป็นที่สาธารณะที่ติดกัน สิมีพี่น้องเพิ่นมา อยู่ทางมองไปเห็นคนอยู่ จักพื้นที่ไผ ติดกันกับพี่สาว ปลูกคันแดงของ งามแท้ ปลูกให้เพิ่นโลด เป็นแทนพื้นที่สวนนำ ทางสองพี่น้องบ่พอ ทาง เห็นทางเดียวอยู่ทางพู้น ทางสวนยายศรี สวนยายศรี เออเออ ทางสวนนั่น ยายส้ม หาบ่ทันเห็นหาทางสวนบ่ทันเห็น สงสัยโพนปลวกขึ้น เห็นเพิ่นมาเอาเลาะเลี้ยงงัวเพิ่น อืม เพิ่นมาเที่ยวเนี่ย บ่เพิ่นไปย้านหลง ก็มีคนเที่ยวอยู่ มีคนเที่ยวอยู่ ตลอดเวลา เพราะว่าข้างนั้นไปอีกมุมหนึ่งก็เป็นเป็นวัด เพิ่นสิมาเที่ยวอยู่เดะพี่น้องก็ มาเลี้ยงงัวอยู่ นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าต้นแล้ว นี่ค่ะ ทุกต้น ปลูกปลูกไปเลยพี่น้องบ่จำเป็นว่าจะต้องเป็น ตรงบ่ตรงเป็น เป็นหยังล่ะ เป็นคลองบ่ ตรงกันบ่ เป็นแถวบ่ บ่ บ่ได้เน้นเป็นแถว เน้นปลูกติด <laughs> เน้นเน้นได้ปลูกอย่างเดียว กันดินจงไว้ให้มาเนาะ นี่ก็ดีเลยนี่ เป็นต้นดินค่า บ่ให้ดินเซาะ โอ้แตกเบาซะเนาะ <laughs> ขุดดินถมถุงไว้ ถ้ามีเวลาก็จะมาค่อยๆทยอยไถ แม่นอีหลีพี่น้องเพิ่นเก็บเห็ดพู้น มองไปพู้น ทางไป ลงไปทุ่งนา ทางพู้นเป็นลำน้ำเขียว ก็จะปลูกไว้หลาย ปลูกยูคาไว้หลาย ปลูกป่าพี่น้อง ปลูกป่า ปลูกป่าของเรา นี่ก็เราเป็นหยังคือปลูกอยู่ปลวกหลายหลาย เป็นดินดง คือบ่ปลูกต้นอื่นไว้ถ้าเป็นจั่งซี้ บ่อยู่ทางบ้านเพิ่นเป็นดินจั่งใด ก็มีเพิ่นปลูกยางอยู่แต่บ่มีเวลาได้ดูแลพี่น้อง ปลูกเป็นมื้ออื่นก็ บ้านเราเพิ่นปล่อยสัตว์เลี้ยงไปตามธรรมชาติแล้วก็บ่ทันได้มีเวลาดูแลปานใดสวน ก็ดูแลบ้างนิดหน่อย ฮอดฤดูแล้งก็ปล่อยให้พื้นที่โล่ง พี่น้องมีวัวควายก็เอามาผูกมาล่าม เป็นเครือญาติกัน แต่ว่าถ้าต้นไม้ใหญ่แล้วก็ ก็จะแข็งแรง แข็งแรงแล้วบ่เป็นหยัง เสียงหยัง เสียงแตรรถเนาะ เสียงแตรรถ พี่น้องมา โอ้ พู้นเพิ่นปลูกหญ้าเต็มอยู่ พู้นพี่น้องปลูกหญ้าเต็มอยู่ บ่อยาก บ่ย้านพี่น้องพู้น เพิ่นมาเอาให้งัวกินแล้ว เพิ่นน้าเพิ่นมาเอาหญ้าให้งัวกิน มาปลูกหญ้า เพิ่นเฮ็ดเป็นฟาร์มงัวอยู่นี่ ว้าว มีต้นหนึ่งจ้ะ ว้าว ฮะ เพิ่นปล่อยโคมบ่พี่น้อง โอ้ คือหลาย เพิ่นปล่อยโคมพี่น้อง เพิ่นตีแบบนี้สัญลักษณ์ประชุม ถ้าบ่ประชุมก็มีบุญ บ่มีบุญก็ปล่อยโคม ปล่อยโคมใหญ่ นี่ เพิ่นตีกลอง เป็นสัญลักษณ์ อยู่วัด อยู่ข้างข้างวัดค่ะนี่ เพิ่นเพิ่นจะตีกัน สวยๆ ขอบคุณพี่น้องที่มาช่วยกันปลูกป่านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย